ธาตุไฟที่ทำให้ร่างกายอบอุ่น ธาตุไฟที่ทำให้ช่วยย่อยอาหาร ธาตุไฟที่ทำให้ร่างกายแก่ชราธาตุไฟที่ทำให้ร่างกายป่วยไข้ ตัวจับแล้วร้อนๆเนี่ยแสดงว่าธาตุไฟที่ทำให้ไข้ อีกอันหนึ่งเนี่ยนำมาเพิ่งใส่ใจเป็นพิเศษเลย ก็คือธาตุไฟที่มันทำให้ชราชีรณะเตโช เมื่อก่อนก็สังเกตแต่ว่ามันไม่มาก คือเราพิจารณากรรมชรูปปุ๊บเราก็เห็นกรรมชรูป นี่ในกรรมชรูปบางอย่างปุ๊บพอเรามองเห็นเอ๊ะมันชรา แต่ก็ไม่ได้พิจารณาทำไมรูปชรานั้นจึงจึงชัดเจนขึ้น ก็นึกถึงโอ้โหอันนี้มันอาศัยชีรณะเตโช เตโชธาตุที่มันเผาไหม้อะทำให้ชราบางท่านนี้ ไม่เจอกันปีเดียวนี่โอ้โหเราเนี่ยตกใจเลยเหมือนกันโอ้แก่ขนาดนี้เลยเหรอ อย่างนี้ไม่ตายอยู่ได้เลยเนี่ย ตายแง่ๆเลยงั้นไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวตามไปจะให้เขาไปก่อนอีกกันนะ ทั้งหมดนี้เป็นรูปกรรมฐาน ในรูปกรรมฐานเหล่านี้เนี่ยพระผู้มีพระภาคยังทรงแสดงไว้ใน ทีฆานขสูตรซึ่งเป็นพระสูตรที่น่าน่าสนใจ พระองค์กล่าวว่า อคิเวสนะก็กายนี้มีรูปเป็นที่ประชุมมหาภูตทั้งสี่ มีมารดาบิดาเป็นแดนเกิด เจริญด้วยข้าวสุกและขนมสด ต้องอบและขัดสีกันเป็นนิจ มีความแตกกระจัดกระจายเป็นธรรมดา โหอุตส่าห์ทั้งอบทั้งนวดทั้งฟันในที่สุดก็ต้องแตกก็ได้ยินนะกายก็เหมือนกับหม้อดินไม่ต่างกัน ถึงโอ้โหหล่อเลี้ยงดีอย่างไงก็ตามนะที่สุดของเขาก็คือการ แตกก็เหมือนกับแก้วน้ำที่มันบอบบางถึงจะประคองดียังไงก็ต้องแตก ไข่ก็เหมือนกันประคองดียังไงพอเผลอไปแป๊บเดียวอ้าวแตกไปแล้ว กายนี้ก็เหมือนกันถึงจะฟูมฟักเลี้ยงดูขนาดไหนก็ไม่เกิน ร้อยปีสมัยนี้นะของธรรมาถ้าเอาสักครึ่งหนึ่งก็พอแล้ว หารสองพอแล้ว มีความแตกกระจัดกระจายเป็นธรรมดาท่านควรพิจารณาโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นความลำบากเป็นความเจ็บไข้เป็นดังผู้อื่นเป็นของทรุดโทรมเป็นของว่างเปล่าเป็นของไม่ใช่ตน เมื่อท่านพิจารณาเห็นกายนี้กายนี้คืออะไร กายคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟที่ว่าไปเมื่อกี้นะ โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นความลำบากเป็นความเจ็บไข้เป็นดังผู้อื่นเป็นของทรุดโทรมเป็นของว่างเปล่าเป็นของมิใช่ตนอยู่ พิจารณาลักษณะนี้เป็นปริญญาข้อไหน ข้อสองคือตีรณปริญญา ญาตปริญญาก็พูดแล้วใช่ไหมว่า ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้นนะที่อธิบายแบบเมื่อกี้เนี่ยเรียกว่า ญาตปริญญา ผมมีกี่รูป พร้อมทั้งปัจจัยของสิ่งนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ผู้ที่ศึกษาพระธรรมละเอียดแล้วเนี่ย บางทีก็ไม่ต้องใช้ศัพท์มากมันเยินเยอะเปล่าๆอย่างภาษาริบุตรไปว่ากับพระอัสสชีใช่ไหม ข้าพเจ้าต้องการแต่เนื้อความพยัญชนะมากมีประโยชน์อะไร พระองค์ก็กล่าวต่อไปว่าท่านย่อมละความพอใจในกายความเยื่อใยในกาย ความอยู่ในอำนาจของกายในกายได้ ถ้าหากว่าพิจารณากายอันนี้เนี่ยโดย ตีรณะปริญญาในลักษณะนี้ก็จะทำให้เกิดปหานะปริญญาสามารถที่จะละความเยื่อใย ท่านใช้สำนวนดีนะเยื่อใย ตัดบัวยังมีเยื่อใย เราพิจารณาเนี่ยไอ้ใยที่เราผูกพันติดพันในกายนี้ ก็สามารถที่จะตัดเยื่ออันนี้ออกไปได้ อคิเวสนะเวทนาสามอย่างนี้ นี้แสดงว่าเลื่อนมหานามกายมหาชีวิตนาม เพราะว่าเวทนามีชีวิตประกอบด้วยไหม เจตสิกดวงไหนโดยที่ไม่มีชีวิตตินทรีย์เจตสิกประกอบมีไหม ไม่มี ความรู้สึกนึกคิดขณะนี้ก็มีชีวิตอยู่ด้วย เวทนาสามอย่างก็คือหนึ่งสุขเวทนาสองทุกขเวทนาสามอทุกขมสุขเวทนา ถ้าพวกเรานะสุขเวทนามีกี่ดวงเอาแบบชีวิตเราเลยนะ โลภะโสมนัสสี่ดวง โสมนัสสันติรณะเอกหนึ่งดวง มหากุศลโสมนัสเอกสี่ดวง ใครปฏิสนธิด้วยโสมนัสไหม ถ้าปฏิสนธิด้วยมหาวิบากโสมนัสก็พอจะมีเพิ่มอีกสักดวงหนึ่ง นั่นแหละมีเท่านั้นแหละ ทุกขเวทนามีกี่ดวง มีสามดวงคือทางใจสองทางกายหนึ่ง ที่เหลืออุเบกขาหมดเลยโลภะอุเบกขาสี่โทสะอุเบกขาสอง จักขุวิญญาณอุเบกขาใช่ไหม โสตวิญญาณก็อุเบกขาฆานวิญญาณก็อุเบกขาชิวหาวิญญาณก็อุเบกขา สัมปติชนะจิตสันติรณจิตก็อุเบกขา ปัญจทวาราวัชนะจิตกับมโนทวาราวัชนะจิตก็ อุเบกขา ฟังธรรมอยู่นี่ดูไม่โสมนัสเลย ก็แสดงว่าอุเบกขาอีกเหมือนกันมหากุศลอุเบกขา สังเกตไหมเวลาฟังธรรมเอ๊ะอุเบกขาเวทนา มหากุศลยังมีอุเบกขาเลยกี่ดวงแล้ว อกุศลอุเบกขากี่ดวงเอาใหม่ หกดวงอเหตุกะอุเบกขาของเรามีกี่ดวง สิบหกทั้งหมดสิบแปดใช่ไหมของพวกเรามีสิบหกดวง มหากุศลอีกสี่ ถ้ามหาวิบากอีก เกือบสี่เหมือนกันแต่ก็ไม่แน่มหาวิบากเนี่ยยาก ที่มันยากเพราะว่าเรารู้ไหมว่าเราเป็นคนอุเบกขาหรือโสมนัส แต่ถ้าของอาตมาเนี่ยดูท่าจะเป็นอุเบกขา สังเกตรู้ลักษณะนี้ถ้าอยู่คนเดียวให้ยิ้มไม่มีทาง ยิ้มยากจริงๆเลยเว้นว่าแต่เจริญกรรมฐานสักพักหนึ่งค่อยยังชั่วหน่อยพอจะยิ้มออกมั่งถ้าไม่งั้นเนี่ยอุเบกขาตลอดนะให้ไม่ยิ้มวันหนึ่งเนี่ยทำได้สบายๆเลยทำบูดสักวันหนึ่งเนี่ยนะทำได้ก็แสดงว่าน่าจะอุเบกขา อุเบกขาทั้งสุขเวทนาทุกขเวทนาและอุเบกขาเวทนา พระองค์กล่าวต่อไปว่าในสมัยใดได้เสวยสุขเวทนา ในสมัยนั้นไม่ได้เสวยทุกขเวทนา ไม่ได้เสวยอทุกขมสุขเวทนาได้เสวยแต่สุขเวทนาเท่านั้น คนเราเนี่ยมันรู้สึกทีละอย่างนะไม่ได้รู้สึกพร้อมกันทั้งสองอย่างเลยนะ ไม่มีใครหัวเราะและก็ร้องไห้พร้อมกันได้ ในสมัยใดได้เสวยทุกขเวทนาในสมัยนั้นไม่ได้เสวยสุขเวทนา ไม่ได้เสวยอทุกขมสุขเวทนา ได้เสวยแต่ทุกขเวทนาเท่านั้น ในสมัยใดได้เสวยอทุกขมสุขเวทนาในสมัยนั้นไม่ได้เสวยสุขเวทนาไม่ได้เสวยทุกขเวทนาได้เสวยแต่ อทุกขมสุขเวทนาเท่านั้น ทีละอย่างทีละอย่าง อคิเวสนะ สุขเวทนาไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้นอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นมีความสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปเป็นธรรมดา อันนี้ก็เป็นตีรณปริญญาเมื่อกี้พูดเวทนาอันเดียวปั๊บเนี่ยรู้ว่า ปหานะปริญญาอันนี้แล้วแต่กำลังของใครถ้าคนนั้นมีตีรณปริญญาดี ปหานะปริญญามันต่อได้เลย คือในที่เดียวกันน่ะมันแล้วแต่ความร้อนบางคนเนี่ยมันร้อนขึ้นสูงปื๊ด ร้อนอันนี้ก็คือ อาตาปีอาตาปะถ้าความเพียรที่ทำให้กิเลสมันร้อนสูงนะ มันก็สามารถที่จะดับไอ้เยื่อใยอันนั้นได้ ตบะและพรหมจรรย์คำว่าตบะก็คือมันเป็นไฟอ่ะมันแผดเผาเผาเชื้อคือ โลภะเป็นต้น นี่ต่อไปอีกนะ แม้ทุกขเวทนาก็ไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น ตอนนี้อาจจะไม่มีใครเสียใจแต่ทุกกายมีไหม ยุงกัดอย่างเงี้ย ยุงกัดนั้นเป็นโพธพารมณ์ ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นขณะที่ยุงกัดเจ็บเนี่ยนะอาศัยกายกับโพธพะของที่เป็นยุงอ่ะ ทำให้เกิดกายวิญญาณขึ้น ถามว่ากายเที่ยงไหม ไม่เที่ยงแล้วเวทนาที่อาศัยกายจะเที่ยงไหมแล้วยุงมันจะกัดอย่างนั้นได้ตลอดไหม ไม่ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยอาศัยปัจจัยนะอาศัยกายกับ โพธพารมณ์กายวิญญาณจึงเกิดแต่ต้องมองว่าทุกคนนั่งทำไมเขาไม่ถูกกัดกัน อันนี้กรรมที่แตกต่างกันทำบุญมาไม่เท่ากันคนทำบุญมามากบางคนทำบุญมาน้อย นั่งอยู่ในที่เดียวกันอีกคนหนึ่งเนี่ย คันเป็นหวัดไปหมดอีกคนหนึ่งนั่งสบาย วิบากไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเวทนาก็ สังขตธรรมเรียกว่าเป็นของที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้น สิ่งใดก็ตามที่มีปัจจัยปรุงแต่งขึ้นถ้าปัจจัยก็คือพวกอวิชชาตัณหากรรม ผัสสะเป็นต้นนั่นแหละเป็นตัวปรุงแต่งให้เวทนาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเวทนาก็มีความสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปเป็นธรรมดา ทุกขเวทนาอันนี้ก็สิ้นไปเสื่อมไปดับไปเป็นธรรมดา ความจริงอันนี้เนี่ยต่อเมื่อมีปัญญาเข้าไปเห็น จึงจะรู้ได้ถ้าไม่มีปัญญาเข้าไปรู้ อันนี้มันจะเจ็บอีกกี่ชาติมันก็ไม่รู้อะถ้าไม่อบรมปริญญา เพราะฉะนั้นทุกคนที่เจ็บปวดทุกคนก็ได้ดีกันหมด แต่ถ้าไม่มีการอบรมสัมมาทิฏฐิเป็นต้นแล้ว ไม่มีทาง ของเราเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีปริญญานะยุงกัดเจ็บฟรี โทสะเกิดอีกต่างหากทำเหตุใหม่ แม้อทุกขมสุขเวทนาก็ไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้นอาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปเป็นธรรมดา อคิเวสนะ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในสุขเวทนา สามารถที่จะประมวลเวทนามาได้ทั้งหมดทั้งชีวิตเลยนะ ทั้งทุกขเวทนาทั้งอทุกขมสุขเวทนาเมื่อหน่าย เบื่อเต็มทีก็หน่ายนะ ย่อมคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วก็มีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มี ปัจเจเวกขณะญาณที่หลังอรหัตผลจิตก็เกิดเรียบร้อยแล้ว ภิกษุผู้มีใจหลุดพ้นอย่างนี้แลย่อมไม่วิวาทแก่งแย่งกับใครๆ โวหารใดที่ชาวโลกพูดกันก็พูดกันไปตามโวหารนั้น แต่ไม่ยึดมั่นด้วยทิฏฐิ ไม่สำคัญผิดด้วยอำนาจทิฏฐิใดๆทั้งนั้น ก็สมัยนั้นท่านพระสารีบุตรนั่งถวายงานพัดอยู่ณเบื้องพระปฤษฎางค์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้มีความดำริว่าได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสการละธรรมเหล่านั้นด้วยปัญญาอันยิ่งแก่เราทั้งหลาย ได้ยินว่าพระสุคตตรัสการสละคืนธรรมะเหล่านั้นด้วยปัญญาอันยิ่งแก่เราทั้งหลาย สละคืนทิฏฐิสละคืนทั้งหมด เมื่อท่านพระสารีบุตรเห็นตระหนักดังนี้จิตก็หลุดพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่น สูตรนี้นะเป็นสูตรที่พระสารีบุตรบรรลุเป็นพระอรหันต์ ธรรมจักสุปราศจากธุลีปราศจากมลทินได้เกิดขึ้นแล้วแก่ทีฆานขปริพาชก ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหมดนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา ยังกินจิสมุทยธรรมังสะพันธังนิโรธธรรมังเป็นพระโสดาบันไปแล้ว ลำดับนั้นทีฆนขปริพาชก มีธรรมะอันเห็นแล้วมีธรรมะอันถึงแล้ว มีธรรมะอันทราบแล้วมีธรรมะอันหยั่งลงแล้ว ข้ามความสงสัยได้แล้ว ปราศจากความเคลือบแคลงถึงความเป็น ผู้แกล้วกล้าไม่ต้องเชื่อต่อผู้อื่น ในคำสั่งสอนของพระศาสดา แสดงว่ายังถึงธรรมะที่สุดทุกข์แล้ว ก็คือยังถึงนิพพานแสดงว่าท่านเข้าถึงกระแส กระแสเนี่ยเป็นชื่อของนิพพาน ผู้ที่จะมีกระแสอันนี้ก็ต้องเป็นพระโสดาบันบุคคลแล้ว พอไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยอย่างนี้แล้วก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่ท่านพระโคดมภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่ท่านพระโคดมภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางให้แก่คนหลงทางหรือตามประทีป ในที่มืดด้วยคิดว่าผู้มีจักษุจักเห็นรูปดังนี้ฉันใด ท่านพระโคดมทรงประกาศธรรมะโดยอเนกปริยายฉันนั้นเหมือนกัน ข้าพระองค์ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอท่านพระโคดมจงทรงจำข้าพเจ้าว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะ ขอท่านพระโคดมจงทรงจำข้าพเจ้าว่าเป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อย่างนี้เรียกว่าโลกุตระสรณคม ผู้ที่ได้อย่างนี้เนี่ยเป็นผู้ที่เข้าถึงโลกุตระสรณคม คือ คำสอนในส่วนเหล่านี้คนเหล่านั้นเนี่ยเขาสะสมมานานแล้ว พระสารีบุตรนี่หนึ่งอสงไขยเศษอีกแสนกัป ทีฆนขะเนี่ย มีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านเล่าให้ฟังว่าผู้ที่จะบรรลุเป็นพระโสดาบันนั้น หรือจะบรรลุเป็นพระอริยะต้องแสนกัปหมด ท่านว่าอย่างนั้นนะแต่ก็ยังไม่ได้ถามท่านว่ามีที่มาไหม ของท่านนี่สะสมมาถ้าของเราเพิ่งนับหนึ่งอาจจะว่าไงอ่ะ ถ้านับหนึ่งก็ยังไม่รีบอ่ะเนาะ เมื่อไม่รู้สึกรีบก็ค่อยทำความเรียนรู้ว่าชีวิตของเราเนี่ย โยมมองเห็นเสาไหม มองเห็นเสานะเวทนาเป็นอะไร เวทนาเป็นอุเบกขาเพราะเรียนมาหรือเพราะเห็นเพราะเรียนมา เราจะเห็นว่าการพิจารณาเวทนาก็คือเวทนาขันธ์นั่นเองเวทนาทางตาเนี่ยทางตาสามารถมีได้กี่เวทนาเราก็ต้องศึกษา ทางตานั้นน่ะถ้าจักขุวิญญาณสัมปติชนะจิตสันติรณจิตส่วนใหญ่จะเป็น อุเบกขาเวทนา ทีนี้ทางมโนวิญญาณน่ะ ที่เป็นชวนะจิตในขณะที่เห็นส่วนใหญ่เห็นแล้วคิดอะไร เห็นแล้วดีใจไหมถ้าใหม่ๆเลยนะถ้าเราเป็นเจ้าของสถานที่เห็นทาสีปุ๊บโอ้โหยิ้มแป้เลย แสดงว่าเห็นปั๊บโสมนัสเลย แต่เห็นนานเข้าก็เฉยเหมือนกันนะส่วนใหญ่ก็เป็น อุเบกขาเวทนา เวทนาเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นอุเบกขาหรือโสมนัสก็อยู่ที่ว่า สีอันนั้นเนี่ยน่าชอบใจไหม ถ้าสีนั้นน่าชอบใจมากเป็นโสมนัส กำลังหาอย่างนี้อยู่พอดีเลยอ่ะใช่ไหมเขาเรียกว่าเป็นสุภานิมิตจะเป็นโสมนัส สีถูกใจว่างั้นเหมือนกับเราค้นหาวัตถุเข้าของ ไปเจออ้าอยู่นี่เองยิ้มเลยเนี่ยเรียกว่า พอเห็นปั๊บโสมนัส แต่ถ้าส่วนใหญ่นะถ้าเห็นคนรู้จักมาเนี่ยไม่เคยมาเลยเพิ่งเจอกัน เห็นปุ๊บโสมนัสเลยโอ้มาด้วยเลย แต่ถ้าเห็นทั่วไปธรรมดาก็เห็นบ่อยๆเข้ากับเออธรรมดาอุเบกขา แต่ถ้าเห็นคนที่คนที่เราไม่ชอบเลยอ่ะ เช่นคนมาทวงหนี้เรานี่ชอบไหมเนี่ยไม่ชอบเลยอ่ะมาทวงหนี้อย่างเงี้ยมาเห็นปุ๊บเนี่ยโทมนัสเกิดขึ้นเลยเนี่ย หรือว่าเห็นคนที่เคยทำความเสียหายอย่างใดอย่างหนึ่งให้แก่เราที่เราผูกใจเจ็บ หรือว่าเห็นฝ่ายตรงข้ามที่เราอาฆาตแค้นเนี่ยเห็นปุ๊บโทมนัสจะเกิดขึ้นเลย ในอารมณ์อันนั้นนี่ถ้าอารมณ์นั้นน่าปรารถนาส่วนใหญ่เป็นโสมนัส ทีนี้มาวิเคราะห์ต่อไปว่าโสมนัสนั้นเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ถ้าเป็นกุศลเอากุศลมาจับก่อน เห็นปั๊บเนี่ยทานศีลภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นไหม ทานไม่ให้คิดจะให้ไม่มี ศีลสังวรวิรัตไม่มี ถามว่าถ้าเป็นภาวนาถ้าเป็นวิปัสสนาภาวนามีญาตปริญญาไหม มีญาตปริญญาตีรณะปริญญาในอารมณ์นั้นไหม ในสีนั้นไหมว่าสีนี่มีกี่รูป ปัจจัยอะไรที่ทำให้ให้สีนี่มีขึ้น อันนี้เป็นพวกญาตปริญญาก็เป็นประเภทภาวนาอย่างหนึ่งเหมือนกัน หรือเป็นสมถะภาวนาเห็นแล้วโทสะไม่เกิดเช่นมีเมตตาไหม รู้สึกเห็นคนเขาทำเสียหายแล้วเราไม่โกรธอะไรอย่างนี้ก็เป็นพวกเมตตาไป ถ้าภาวนาไม่เป็นเลยอ่ะแต่เห็นแล้วเป็นโสมนัสอย่างนี้ก็เป็นโสมนัสแบบโลภะตีได้เลยว่าเห็นเนี่ยโลภะ โลภะอันนั้นเนี่ยมีทิฏฐิเกิดร่วมด้วยไหม ถ้าทิฏฐิเกิดร่วมด้วยจะคิดยังไง สกายทิฏฐิมีไหม เห็นเสาโดยความเป็นตนมีไหม เห็นตนเป็นเสาเห็นเสาเป็นตน ไม่มีงั้นสกายทิฏฐิไม่เกิด สัสสตทิฏฐิสำคัญว่าเสาเนี่ยเที่ยงนะก็ไม่ได้คิดถ้าไม่คิดก็ไม่มี มันก็เป็นโลภะแบบโสมนัสทั่วไป นี่ไอ้โลภะโสมนัสเองนะ มีการเปรียบเทียบนะเสาบ้านเราดีกว่าบ้านอื่นไหม ถ้าไม่มีการเปรียบเทียบมานะก็ไม่เกิดนั้นก็เป็นโลภะวิปยุตทั่วไป นี่ก็เป็นการวิเคราะห์ ถ้าเราเข้าใจเรื่องเวทนาปั๊บ สามารถที่จะวิเคราะห์ไปหาสัมปยุตธรรมอื่นๆต่อไปด้วย ความรู้อันนี้เป็นเรื่องของญาตปริญญา เราก็คิดต่อไปทำไมเห็นแล้วจึงเฉย หรือเห็นแล้วทำไมจึงเป็นโสมนัส เพราะดูว่าอุปนิสัยเราคิดยังไงกับเสาเรื่องนี้เราให้ค่ากับสีอันนี้ลักษณะไหน ถ้าให้ค่ามากว่าจะต้องหาแบบนี้ให้ได้ ก็เป็นปัจจัยอันนั้นเป็นอุปนิสัยอย่างหนึ่งมา เขาเรียกว่าปกตูปนิสยปัจจัย ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเสา ภาษานี้เรียกว่าเรามีข้อมูลในเรื่องเสาเนี่ยก่อนหน้านั้นเป็นยังไงมา ก็จะทำให้ขณะเห็นปั๊บเนี่ยก็เป็นไปตามอุปนิสัยที่เราเคยคิดมาซึ่งภาษาไทยๆชอบใช้คำว่าสัญญา มีสัญญาในเรื่องนั้นเป็นยังไง พอเห็นปั๊บก็เป็นไปตามสัญญาเก่า อันนี้แหละสัญญาเก่าแบบภาษาปัจจัยเลยไม่มี มีแต่ปกตูปนิสยปัจจัย ต้องดูว่าภาษาไหนถ้าภาษาชาวบ้านคุยกันเรียกว่าแล้วแต่สัญญาเก่า ถ้าภาษาทางเราเรียกว่าปกตูปนิสยปัจจัย เจอฟังเคยชอบหรือเคยชังหรือเคยเฉยมา ถ้าใครเคยเดินชนเหลี่ยมเสาเนี่ย พอเห็นเสาปั๊บจะไม่ค่อยชอบเลยเห็นเหลี่ยมปั๊บเนี่ย โทสะจะเกิดขึ้นไม่ชอบ
เพราะฉะนั้นเวทนาก็ขึ้นอยู่กับเหตุในอดีต
กับอารมณ์ด้วยส่วนหนึ่งนะ อารมณปัจจัยก็คือสีใช่ไหม อุปนิสัยปัจจัยก็คือของเก่าอะสะสมมาในเรื่องเหลี่ยมแบบนี้ยังไงมา เวทนาเกิดขึ้นต้องมีสีเป็นอารมณปัจจัยของเวทนา แล้วก็สัมปยุตธรรมของเวทนาก็กล่าวไปเมื่อกี้ใช่ไหม ในปัจจัยของเวทนานั้นเนี่ยเราก็มาวิเคราะห์อีกครั้งว่าเวทนานั้นเป็นชาติวิบากหรือชาติชาติกุศลหรืออกุศล ถ้าเวทนาชาติวิบาก เวทนาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโดยปัจจัยของเวทนาก็คือผัสสะนะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมี เวทนาเวทนาต่างกันเพราะอะไรต่าง เพราะผัสสะต่างผัสสะต่างเพราะอะไรต่าง เพราะธาตุต่างจักขุธาตุต่างกันรูปธาตุต่าง จักขุธาตุของเราเนี่ยอันเดียวนะแต่ว่าสีต่างเวทนาก็ต่าง เขาเรียกว่าธาตุต่าง รูปธาตุต่างจักขุวิญญาณธาตุก็ต่าง อันผัสสะก็ต่างเวทนาก็เลยต่างไปด้วย พอต่างงี้ปุ๊บเราก็จะเริ่มเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มีองค์ประชุมพร้อมของเขา ถ้าอย่างจักขุวิญญาณเนี่ยเวทนาจะเกิดขึ้นได้ก็ต้อง องค์ประชุมของเขาก็คือ จักขุปสาทรูปสองรูปารมณ์สามจักขุวิญญาณ สามอย่างประชุมกันเรียกว่าผัสสะผัสสะอันนั้นแหละก่อให้เกิดเวทนาในขณะนั้นขึ้น ทีนี้ปกตูปนิสยปัจจัยของเวทนาอันนั้นก็ได้แก่อะไรบ้างอ่ะ แสงสว่างก็ถือว่าเป็นปกตูปนิสยปัจจัย ชวนะดวงก่อนก่อนนั้นก็ถือว่าเป็นปกตูปนิสยปัจจัย ภวังค์ดวงก่อนทั้งหมดก็ถือว่าเป็น ปกตูปนิสยปัจจัย แม้แต่แสงสว่างก็ยังเป็นปกตู กรรมในอดีตก็เป็นนานักขคณิกกรรมปัจจัย ถ้ากรรมอันนั้นมีกำลังกรรมนั้นก็เป็นปกตูปะด้วย เจตนากรรมอันนั้นก็เป็นปกตูปะนิสยปัจจัยด้วย เวทนาเนี่ยอาศัยองค์ประชุมตั้งเยอะอย่างเงี้ย ถ้าองค์ประชุมอย่างใดอย่างหนึ่งไม่มีเวทนาก็ก็ไม่เกิด จักขุไม่มีเวทนาก็ไม่มีสีไม่มีเวทนาก็ไม่มีสีเปลี่ยนเวทนาก็เปลี่ยนกรรมไม่มีเวทนาก็ไม่มี ก็เสียงมันมีอ่ะแต่เราไม่ได้ยินมีเยอะนะเพราะไม่มีวิบากพอที่จะได้ยินเรื่องนั้น หรือในหนึ่งก็ไม่มีมนสิการกรรมพอที่จะเป็นปัจจัยอ่ะพอมีอยู่ คล้ายๆกับว่าสตังเนี่ยพอมีอยู่แต่ไม่ซื้อ วัตถุอีกเหมือนกัน ชั้นใดก็ดีทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่นะถ้าอยู่ในบรรยากาศคล้ายๆกันเนี่ยมันทำกรรมมาเหมือนกับเท่าๆกัน คล้ายๆกับทุนเนี่ยมีมาเท่าๆกันนั่นแหละ แต่ทำไมอีกคนหนึ่งซื้ออีกคนหนึ่งไม่ซื้อ ก็คือคนรู้ไม่รู้ก็เหมือนกับซื้อหรือไม่ซื้อซื้อไม่ซื้ออันนี้ก็มาจาก เขาเรียกว่าประโยคะต่างกันในสิ่งเดียวกันเนี่ยถ้าคนหนึ่งมีประโยคะเช่นตั้งใจอยากจะฟังดูเอ๊ะเสียงมีเสียงอะไรบ้างไอ้เสียงรถ อันนี้ชื่อว่ามีประโยคะที่จะทำให้ โสตวิญญาณได้ยินเสียง แต่อีกคนหนึ่งไม่ได้สนใจคิดจะได้ยินเลยสนใจแต่ธรรมดาข้างหน้า มันก็จะไม่ได้ยินเสียงอันนั้นถือเรียกว่าไม่มีประโยคะ ปัจจัยก็มีตั้งหลายอย่างด้วยกัน ถ้าปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งไม่มีเวทนาอันนั้นจะไม่มีเลย ทางตาก็เหมือนกันพอเรามีความเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ก็สามารถที่เวทนาบางอย่างเป็นกุศล เวทนาบางอย่างเป็นอกุศล เวทนาที่เป็นกุศลเพราะเป็นเวทนาที่ ไม่มีโทษและเป็นปกตูปนิสยปัจจัยให้ได้รับความสุขต่อไปข้างหน้า ถ้าเวทนานั้นเป็นอกุศล ก็เป็นปกตูปนิสยปัจจัยให้ได้รับความทุกข์ในข้างหน้า เพราะเวทนาเกิดร่วมกับเจตนา เจตนาเป็นตัวนานักขณิกกรรมปัจจัย พอเราเข้าใจอย่างนี้โดยแง่มุมต่างๆของเวทนาหมดแล้วก็ เราก็เห็นโทษของเวทนา เพราะเวทนามันเป็นการเกิดขึ้นประชุมขึ้น ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งขาดไปเวทนาก็ไม่มี เมื่อปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งไม่มีถามว่าเวทนานี้มันดีไหม มันก็เป็นของที่ไม่ดี ถ้าปัจจัยไม่มีสิ่งนี้ไม่มีนั่นแหละเรียกว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์เพราะอยู่สภาพเดิมไม่ได้เวทนามันจะพร่องอยู่เป็นนิด เพราะเวทนานี่แหละทำให้สัตว์ทั้งหลายคิดว่าพร่อง พอเห็นแล้วเวทนามันเกิดนะเอ๊ะมันจะหาอะไรมาเพิ่มดี ใช่ไหมในสิ่งเดียวกันนี่เห็นต้นไม้มันน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้เพราะมันเกิดจากความพร่องนะ เวทนานั้นมันจึงพร่องอยู่เป็นนิด ไม่รู้จักอิ่มด้วยอำนาจแห่งตัณหา เพราะเวทนาถือว่าเป็นอุปนิสัย เป็นอุปนิสัยหมายความว่าเป็นทั้งปกตูปนิสยปัจจัยเป็นทั้งอารัมมณูปนิสยปัจจัยเป็นทั้งอนันตรูปนิสยปัจจัยที่ทำให้เกิดตัณหา ตัณหาจะเกิดไม่เกิดอยู่ที่เวทนา ถ้าเวทนาอันนั้นเป็นสุขเวทนา มันอยากให้เป็นอย่างนั้นอีกนานๆถ้าเวทนาอันนั้นเป็นอุเบกขาอุเบกขาบางอย่างคนก็ชอบอยากให้เป็นอันนั้นบางนะบางคนไม่ชอบอยากให้เปลี่ยนไปเป็นสุขเวทนา ถ้าคนที่เป็นทุกขเวทนาก็ตัณหาอีกแล้วแหละ มันไม่อยากให้มีเวทนานั้นต่อไปอยากได้เวทนาใหม่ขึ้นมา เวทนานั้นจึงเป็นอุปนิสัยปัจจัยทั้งสามชาติเลย ทั้งปกตูปนิสยชาติอนันตรูปนิสยชาติและก็ อารัมมณูปนิสยปัจจัยเป็นได้ทั้งสามอย่างเลยเพราะฉะนั้นทำทุกอย่างเพื่อแสวงหาเวทนา เพื่อที่จะมาให้เวทนามันมีเวทนานั้นเป็นธรรมชาติที่เสวยอารมณ์แต่เวทนาเนี่ยมันเป็นเหตุใกล้ที่สำคัญต่อตัณหา ตัณหาก็มีเจตนาเกิดร่วมด้วยตัณหาเป็นปกตูปนิสยปัจจัยเพื่อปฏิสนธิภพใหม่ เจตนาตัวนั้นเป็นนานักขคณิกกรรมปัจจัยเป็นตัวให้ปฏิสนธิ วัฏฏะสงสารก็เป็นไปอย่างนี้ อย่างนี้พิจารณาลักษณะนี้เป็น ญาตปริญญาความเข้าใจอันนี้เป็นญาตปริญญา เมื่อมีการพิจารณาว่าเวทนาจากไม่มีแล้วมีขึ้น ก่อนนี้ไม่ได้มีความรู้สึกอย่างนี้มามีความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นเพราะปัจจัยอย่างที่ว่าไป พอเวทนาอันนี้เกิดขึ้นเป็นปัจจัยให้เกิดอย่างนี้ขึ้นต่อไป ถามว่าเวทนานี้ดีไหมเฉพาะตัวมันเนี่ยมันดีไหมไม่ดี เวทนาเนี่ยมันจึงเหมือนกับประมาณเหมือนอะไรเป็นเหมือนฝีนะ แต่มันทำเพื่อเวทนาว่าฝีไง <laughs> ก็บอกว่าเป็นฝีสำหรับคนมีตีรณะปริญญา เจริญพร เพราะว่าเราถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะเพราะพระพุทธเจ้ารู้อริยสัจสี่เราขอรู้อริยสัจตามท่าน พระพุทธเจ้าทรงแสดงเรื่องเวทนาขันธ์เวทนาเป็นขันธ์เรียกว่าเวทนาขันธ์เวทนาเป็นอายตนะเรียกว่าธรรมายตนะเวทนาเป็นธาตุเรียกว่าเป็นธรรมธาตุเวทนาโดยสัจจะเป็นทุกขสัจ ถ้าทุกขสัจกิจของเขาคือปริญญาสาม การพิจารณาในลักษณะเมื่อกี้เป็น ญาตปริญญาแต่ถ้าหากว่าพิจารณาบอกว่า ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นความลำบาก การพิจารณาลักษณะนี้เป็น ตีรณปริญญาเมื่อพิจารณาอย่างนี้มากๆเข้า ก็จะตามเห็นเวทนาโดยความเป็นของไม่เที่ยง จะละความสำคัญว่าเที่ยงได้เป็นปหานะปริญญา
ปหานปัญญา
เมื่อตามเห็นเวทนาโดยความเป็นทุกข์ก็ละสุขวิปลาสได้ อันนี้ก็เป็นปหานะปริญญา เมื่อตามเห็นเวทนาโดยความเป็นอนัตตาเพราะไม่มีแก่นสารอยู่ในนั้นเลย อันนี้เป็นอนัตตานุปัสสนาละอัตตวิปลาสได้